แฟนอาร์ต
ตึนตึน
เอาแล้วก็สวัสดีชาวหัวโล้นๆเช่นเคยวันนี้ก็อยู่ใน Blox Fruits 24 ชั่วโมงเนี้ยซึ่งวันนี้ผมก็ไม่อยากจะฟาร์มเลยนะผมอยากจะไปทำอย่างอื่นมากกว่าแบบไปหาดาบเรนโกคุอะไรแบบนั้น
ตึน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  ตึนตึน
น่าจะได้มั้งโอเคนะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มเล่นกันเลย เริ่มแรกมาผมได้มาดูที่ร้านขายผลนะว่ามีผลอะไรขายบ้างซึ่งผมก็ได้เลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้เห็นผลพระนะผู้ชมนะซึ่งคนดูว่าให้ซื้อผลพระมาใช้นะผู้ชมนะซึ่งผมก็ได้ซื้อมานะ โอเคเวล700ก็ตกใจหมดก็ตกใจหมด Super Short TV เนี่ยอิจฉาดิอิจฉาผลพระกูมีผลพระเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ได้ลองผลฟ้านะผู้ชมนะซึ่งผลก็ได้ออกมาแย่มากเพราะมันกันอะไรไม่ได้เลยด้วย skill หนึ่งด้วยแหละซึ่งมันกันอะไรไม่ได้ เลยทำให้การฟาร์มนั้นมันยากขึ้นมาก หลังจากนั้นผมก็ได้ขอคนดูในทีมเพื่อไปหาดาบเรนโกคุหน่อยซึ่งคนดูในทีมก็ได้พาผมไปนะผู้ชมนะ จะหมดยัง อยากทำมหาศึกคนชนเทพอ่ะผู้ชมอยากทำมหาศึกคนชนเทพอ่ะมันตีกันแล้ว เอาเฮ้ยเชี่ยแล้วเนี่ยเชี่ยแล้วเนี่ยเฮ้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 ยเชี่ยเนี่ยเชี่ยเนี่ย เชี่ยเนี่ยกูตกน้ำเอ้า What is that? What the fuck was that? เอ้ากูแตก นั่นแหละผู้ชมผมโดนอีเวนต์พิเศษจากทาง Blox Fruits ตีตาย หลังจากนั้นผมได้ขึ้นเกาะมาเพื่อจะมาตีบอสที่ครอบครองดาบเรนโกคุไว้อยู่ซึ่งบอสตัวนี้ค่อนข้างจะตียากนะผู้ชมนะขนาดคนดูในทีมที่มีเวลเยอะๆยังตีไม่ค่อยได้เลยผู้ชมหลังจากนั้นก็ได้มีคนโทรมาหาผมนะผู้ชมผมเลยต้องปิด stream ผมไม่เคยเปิดโหมดเครื่องบินนะแต่ตอนนี้ผมต้องเปิดแล้วแหละเนี่ยเห็นไหม ต้องเปิดโหมดเครื่องบินแล้วแหละไม่เอากูหัวร้อนได้ไม่เอากูเปิดโหมดเครื่องบินได้ไม่ต้องคิดดูผู้ชมไม่ต้องเป็นคนยังไงผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ได้กลับเกาะเพราะบอสไม่เกิดนะผู้ชมนะระหว่างที่ผมกลับเกาะอยู่ก็ได้มีอีเวนต์พิเศษเมื่อกี้นั่นแหละมาตีเรือผมจนแตก ครั้งเดียวแตกโดนบ่งครั้งเดียวแตกเอา อะไรที่มันเยอะๆผู้ชมเอา 4,000 ไปเลยผู้ชม 4,000 ไปเลย 4,000 เลยดูดิมันจะตีครั้งเดียวแตกเปล่าต้มมึงจะตีครั้งเดียวแตกเปล่าเลือด 2,500 เนี่ยมึงเอามันมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิหลังจากที่ผมขึ้นเกาะไม่ได้ผมก็ได้มาหาซื้อผลแสงกลับคืนมานะผู้ชมนะเพราะผลพระตอนนี้มันยังฟาร์มยากมาก หลังจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มต่อนะผู้ชมนะ หลังจากนั้นคนดูในทีมก็ได้ชวนผมนะไปตีบอสที่ครอบครองดาบเรนโกคุนั่นอีกรอบซึ่งคนดูคนนี้ไม่ใช่คนดูคนเดิมนะผู้ชมนะซึ่งเขาได้ตีบอสตัวนี้เหมือนลูกเลยผู้ชมเฮ้ย ไอชิ้นนี้มันตีเป็นลูกเลยผู้ชมไม่ตี <laughs> แล้ววีวองมันตีบอสเป็นลูกเลยผู้ชมหลังจากนั้นผมก็ได้ฆ่าบอสตัวนี้ไปนะผู้ชมนะซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะผู้ชมนะซึ่งผมก็ต้องย้ายเซิร์ฟ หลังจากที่ผมย้ายเซิร์ฟมาผมก็ได้มาตีบอสนี่อีกรอบซึ่งคราวนี้ที่ผมฆ่าไปผมก็ได้กุญแจอะไรมาไม่รู้นะผู้ชมนะ ซึ่งกุญแจนั้นก็เอาไว้เปิดกล่องที่มีดาบเด็กโกคุอยู่ข้างในนะ เราไปหาคนขี้อวดกันดีกว่า เราไปหาคนขี้อวดกันดีกว่า เราไปหาคนขี้อวดดีกว่า มันจะมีของดีสักแค่ไหนกันเชียวว่ามันมีทุกอย่างจริงดี หลังจากนั้นผมก็ได้ไปดูคนขี้อวดนะผู้ชมซึ่งผมก็ได้ไปดูว่าคนขี้อวดคนนี้มีของอะไรบ้าง ซึ่งเขาก็ได้มีของอย่างที่ว่าจริงๆนะผู้ชมมีของเยอะด้วย เขาไม่ได้โม้ด้วยนะผู้ชมนะเขามีจริง หลังจากนั้นคนดูในทีมกับผมก็ได้ไปลงดันกันผู้ชมนะนี่ก็เป็นการลงดันครั้งแรก ซึ่งผมจะทำผลแสงปลุกตื่นนะผู้ชมนะ ซึ่งระหว่างที่ผมลงดันอยู่ก็ได้ให้คนดูในทีมแบกไปนะผู้ชมนะ ส่วนผมก็ยืนโง่ๆอยู่บนหลังคานะผู้ชมนะไอ้สบายว่ะผู้ชมสบายว่ะมี FC คอยแบกลงดัน ไม่ค่อยสบายผู้ชมไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายผู้ชมยืนดูเขาตีกันผู้ชมยืนดูเขาตีกันโอ้ยเก่งมาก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 ครับความจริงก็อยากลงไปจอยด้วยแหละยืนโง่ๆแบบยืนโง่ๆหัวร้อนแบบนี้ก็ ไม่เอาผู้ชมน่าเบื่อผู้ชมเป็นหัวหน้าแคนให้ลูกแคนมาช่วย หลังจากที่ลงดันเสร็จผมก็ได้ว้ามาที่ไหนสักแห่งซึ่งเป็นที่ทำผลแสงปลุกตื่นนะผู้ชมนะ โอ้ โอ้ อ่ะแค่ skill หนึ่งเนี่ยนะ ถ้าผลตื่น skill หนึ่งเรียบร้อยอ๋อโอเคผมเปลี่ยนเป็นสายอันนี้ดีไหมเนี่ย กดค้างอยู่สิโอเคกดค้างอยู่สิ วัวโอ้ธนูชมอิจฉาดิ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 เนี่ยอิจฉาดิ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 หลังจากนั้นผมก็ได้หาโค้ด restack นะผู้ชมเพื่อเปลี่ยนสายดาบเป็นสายผลนะผู้ชมนะระหว่างที่ผมใส่โค้ดอยู่มันก็ได้มีคนมาหาเรื่องคนดูในทีมผม และคนดูในทีมทั้งสองคนก็ได้ตีกับคนนั้นนะผู้ชมนะ ซึ่งผมก็ได้ปิด PVP ไว้ซึ่งทำให้เขานั้นตีผมไม่ได้นะผู้ชมผมก็ได้ยืนงงอยู่ตรงตีนะผู้ชมดูคนดูในทีมตีกับเขาไป ซึ่งผมไม่สามารถใส่โค้ด restack ได้เพราะผมใช้โค้ด restack ไปหมดแล้วไม่ไง <laughs> หลังจากนั้นผมก็ได้ไปลงดันอีกรอบนะผู้ชมนะ ซึ่งผมก็ได้ยืนโง่ๆอยู่ที่เกาะหนึ่งอีกเช่นเคยนะผมเพราะผมไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะผมยังเวลน้อยอยู่แล้วก็ช่วยไปก็เป็นได้แค่ตัวปัญหาไม่มีอดีต PVP มันก็มาดิ มันก็มาดิกูมีดาบเรนโกคุกับผลแสงปลุกตื่นน่ะ กูมาดิตัดเองผู้ชมกูอยากตัดเอง PVP มึงจะพิมพ์หาปอหาแม่คิดว่ามึงทำได้แค่ขู่ ฮะมึงทำได้แค่ขู่ฟอฟอฮะมึงทำได้แค่ขู่ ฟอฟอกูถามหน่อย มึงทำได้แค่ขู่ฟอฟอเหมือนงูฟอฟอฟอเนี่ยกูถามหน่อย ฮะกูเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ หลังจากที่ลงดันเสร็จผมก็ได้มาที่เดิมนะผู้ชมเพื่อทำปลุกผลแสงปลุกตื่น skill 2นะผู้ชมซึ่งผมไม่สามารถทำได้เพราะผมมีแค่ 1,500 ซึ่งจะทำปลุกตื่น skill 2ต้องใช้ 2,000 กว่าบาทนะผู้ชมนะ PVP ไม่เปล่าสกายมา PVP กับมาเปล่าเอ้ยมึงมาดิมึงมาดิฮะ PVP นั่นแหละมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ PVP มันนั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง PVP กับกูนั่นแหละใช่ไหมพี่กับกูนั่นแหละพี่กับกูนั่นแหละใช่ไหม PVP กับกูนั่นแหละมาดิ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 อ้าว ไอ้ดาบเรนโกคุเนี่ยมึงเห็นดาบเรนโกคุในมือกูไหมมึงเห็นดาบเรนโกคุในมือกูไหมฮะฮะมึงเห็นดาบเรนโกคุในมือกูไหมฮะฮะ ทำไมกูตีมึงไม่โดนนะไอ้ชิ้นนี่ ชิ้นนี่ เอา อือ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 เอ้ยไปตีมึงทำไมกูตีมึงไม่โดนนะเฮ้ยชิโปโปป่ะ พาดต่อยกัน <laughs> พาดต่อยกันไอ้ชิ้นนี่พาดต่อยกันบาดเฮ้ยบาดเฮ้ยบาดเฮ้ยชุบเฮ้ยเจอครับลูกพี่เฮ้ย ตีก้านคอทำไมผมตีมันไม่เข้าผู้ชมทำไมผมตีมันไม่เข้าวะมันต้องเลื่อนรถหน่อยมันต้องเลื่อนรถสิผู้ชมต้องเลื่อนรถสิ เออ แม่ง โปว่ะฮะ แม่งโปว่ะไอ้ชินี่ ไอ้ชินี่กูตีมึงมึงตีดิมึงให้กูตีดิมึงให้กูตีดิมึงมาให้กูตีดิมึงมาให้กูมึงมาให้กูตีดิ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 มึงมาให้กูตีทำไมกูตีมันไม่เข้าวะผู้ชมทำไมผมตีมันไม่เข้าวะ ทำไมผมตีมันไม่เข้าผู้ชมเฮ้ย โปคือโปแล้วเฟี้ยวไหม เนี่ยทำไมผมตีมันไม่เข้าผู้ชม น่ะ น่ะอ่ะตีเข้าอยู่ตีมันเข้าอยู่ตีมันเข้าอยู่ ไม่ใช่ตีไม่เข้าแต่ตีไม่โดนตีโดนตีก็ไม่แรง <laughs> เออมันโคตรเจ็บอ่ะ เขารังแกผมอ่ะเขารังแกผมทางจิตใจอ่ะจุ๊บ ขบโบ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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บป้ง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 กูตาย ไม่ใช้ผลมังกรกูทีเดียวกูแตกเมื่อกี้ผมจะชนะซุปเปอร์ทอนแล้วแต่นะแต่มังกรมันมายุ่งอ่ะชมมันมายุ่งอ่ะเมื่อกี้ผมจะชนะซุปเปอร์ทอนแล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมจะชนะซุปเปอร์ทอนแหละตีทีนึงมันก็ตายแล้วแต่มังกรมายุ่งกับผมอ่ะ อะไรได้วะ ช่วยอะไรได้วะขี้โม โอเคครับหลังจากที่ผมทำผลแสงปลุกตื่นไปเรียบร้อยผมก็ได้มาฟาร์มต่อนะผู้ชมหลังจากที่ผมฟาร์มต่อเสร็จก็ได้ปิด stream ไปนะครับก็ครับก็สมควรเกิดแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย